กำลังจะเป็นผู้ชนะนะครับต่อชนเหลียงครับ นักสนุกเกอร์ทีมชาติมาเลเซีย เจ้าของเหรียญทองซีเกมครั้งล่าสุดนะครับ แล้วก็เพิ่งคัด Q School ผ่านได้สำเร็จนะครับ ในโซนเอเชียโอเชียเนีย เบรกในครั้งนี้ไม่ถึง century ครับ ดำได้ถึงพอดี เนี่ยครับ 4-0 เฟรมนะครับ เข้าสู่รอบดูกันต่อนะครับ ในเฟรมที่ 4 นะครับ เยอะนะครับชนเหลียงต้องใจอีกไม่ได้แล้ว แทงจากได้นะครับ เพราะว่าเป็นลูก touching ball เลยฮะ เอาละครับ พลาดบ้างเหมือนกันทำต่อเลยฮะ ถอยเอาขาวมาแอบชิ่ง นั่นแหละครับ ลงไหม นั่นแหละครับ ลงก็ได้กินดำต่อ เอาละครับ มาดูการเข้าเบรก ตั้งหลัก สวยครับ ขาวเลยครึ่งโต๊ะไปหน่อยแบบนี้โอเค ขาวเดี๋ยวโอเค เจตนาต้องการไป ตั้งขาวดีครับ อ้าวหลุด อ้าว โอ้โห ตบลงไปเฉยครับลูกนี้ โอ้โหตบลงแบบนี้เข้าเบรกต่อเลยครับต่อเฉลียง ได้แดงใต้ แทงทะลุเอาใกล้ชิงไปหน่อยแต่ยังกินดำ คนนี้ เอามาพักกลุ่มแดงเลยครับ ทีนี้ชมพูเปิดอีกลูก ช้อนให้
อืม
ชมพูแล้วก็แดง
อืม
เอาขาวไปสอดนะครับ
หวังว่าจะมีนะ
สอดหลุมกลางซ้าย
ใช่มันจะได้รู้สึกเหมือนว่า
แดงเดียวครับ แต้มจะขาด
เรียนแค่แปดตัวไง
ก่อนนครปฐมมาดูฟอร์มก่อนครับ
แบบถึงจะเรียนเยอะแต่ก็ไม่เครียดมากเพราะว่ามีวิชาที่มัน
มีโอกาสเจอนะครับ กับ ปอชนเหลียง
ไม่ยากมากเท่าไหร่อยู่
แต้มขาดแล้วครับ
เดี๋ยวสอบถ้าไปสอบ
ก่อนนะก็จะต้องเจอไผ่นะครับในรอบ 8 คนสุดท้าย
เออจะมา
ในขณะที่อีกคู่หนึ่งนะครับในเวลา 15 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ
เออ
เพชรแม่นนะครับเรานะครับ
จ้า
ตัวเลขสำโรงหรือว่าไพรุณผลบุญ
ไม่เกิน หวาน